อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของ Level ไฟว์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ
せっかくの祭りじゃ、もっと楽しめ。
Level ไฟว์ Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งขึ้น Resurrection หรือการอัพดาวม่วงหรือดาวแดงนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวชิโยอินโยรุอิจิในร่างฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวละครที่มี เอ ที เค สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของเกมไปแล้วณปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครตัวนี้กันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ชิโยอินโยรุอิจินะครับเป็นตัวละครประเภทเผ่ายมทูตมีธาตุสีม่วง ซึ่งตัวละครดาวแดง หก ดาวเลเวลสองร้อยเนี่ย ค่า status พื้นฐานก็จะอยู่ที่เลือด หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะครับ โจมตีหรือ เอ ที เค แปดร้อยหก Defense สามร้อยสามสิบเจ็ด Critical สามร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็พลังวิญญาณอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด มี killer เป็นผู้สังหารอารันคา มีคุณลักษณะของ soul ก็จะเป็น หนึ่ง ลิงก์โจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และลิงก์ที่สองก็จะเป็นลดระยะเวลาสถานะเหน็บชา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาที่ ability อันแรกก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับลิงก์ตัวละคร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายท่าไม้ตาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบเขต skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ ห้า วินาที ก้าวพริบตาบวกหนึ่ง แล้วก็เพิ่มระยะการก้าวพริบตาด้วยนะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ที่มี เอ ที เค สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในเกมนะ ปัจจุบันหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ได้ขึ้นดาวม่วงมาแล้ว อีกทั้งมีผู้สังหารที่เป็นอารันคานะครับ ก็จะเป็น killer ยอดนิยมด้วยถึงแม้ว่าลิงก์ที่สองที่จะเป็นการลดระยะเวลาสถานะเหน็บชา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะดูไม่มีประโยชน์ แต่มันก็ยังคงใช้ประโยชน์ได้ในบาง dungeon นะครับ อย่างเช่น dungeon คัมภีร์ระดับใหญ่ dungeon คัมภีร์สีทองเพื่อเอาไปต้านทานสถานะที่มันเป็นพื้นไฟฟ้าได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ถัดมาเดี๋ยวเราจะไปดูของสวมใส่และลิงก์ตัวละครที่ผมเลือกใส่นะครับ ว่าผมจะเลือกเป็นอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวละครที่เน้นไปทางสาย เอ ที เค นะครับ เพราะฉะนั้นของที่ผมเสริมใส่เนี่ยจะมีแนะนำอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการเน้น เอ ที เค ไปเลยหนักๆนะครับ ก็จะมี ดาบสังกัดยมทูตที่เพิ่มพลังโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกออฟรองเป็นโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สองเป็น อ่า เยลโล่ฮอลโลที่เพิ่มพลังโจมตีกับ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลดพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์ที่สองก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือแจปปี้กระต่ายสีขาวที่จะเพิ่มสถานะอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นพลังวิญญาณนะครับ ทำให้เหลือเป็นศูนย์ แล้วก็ออฟรองก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบที่สองที่ผมบอกเนี่ย อ่า มันจะใช้อันไหนทดแทนได้บ้างนะครับ อันแรกก็จะใช้เป็นหมวกล่าสัตว์ก็ได้ที่เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังกดดันวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ออฟรองเนี่ย ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะให้เลือกเป็นโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็พลังวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ให้ไปใส่แทนแจปปี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นเล่นเป็นสายไฮบริดหน่อย เพราะว่าเราจะไม่เอา special ออก เพื่อที่จะโจมตีปกติก็ได้ แล้วก็ skill ก็ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมาเล่นเป็น เป็นสายไฮบริดนั่นแหละ ก็จะเน้นเป็นอันนี้ละกัน ยาชูกำลังนะครับ ยาชูกำลังเนี่ยมันดียังไง ก็มันดีตรงออฟรองเนี่ยแหละที่มันเพิ่มโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ควรเน้นโจมตีไว้หนักๆก่อนดีกว่า แต่ว่าผมไม่อยากลดพลังวิญญาณลง เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้ skill ในการเล่นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่ง ก็จะเพิ่มพลังกดดันวิญญาณกับ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออฟรองเป็นพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แต่เลือดก็จะลดลงอย่างที่เห็นนะครับ ลดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดน้อยหน่อยก็อย่าพลาดโดน monster ตีเชียวนะ ถัดมาลิงก์ตัวละครนะครับ ลิงก์ตัวละครเองก็เล่นได้หลากหลายเช่นกันนะครับ ซึ่งลิงก์แรกก็หากใครเล่นเป็นสายแจปปี้เนี่ย ก็ลองเล่นเป็นความเสียหายท่าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม ช่องไปเลยก็ได้นะครับ มีแบบไหนใส่แบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนิดนึง ตอนแรกก็จะเลือกเป็นสีม่วงเนาะ ก็อาจจะ อ่ะ มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะเลือกใส่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อ่ะ เอาเป็นแนวเขียวใส่ช่องหนึ่ง แล้วก็ อ่ะ เอาเป็นซาเอลอพอลโลช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น อ่ะ ตัวนี้ก็ได้เนาะ จะเป็นตัวคิระอิซึรุก็ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำลิงก์สอง อ่ะ ถึงแม้จะเป็นดาวม่วงแหละ อันนี้คือแบบแรกที่แนะนำให้ใส่ที่ สำหรับคนที่เล่นสายแจปปี้นะครับ ที่ไม่เอาพลังวิญญาณเนาะ ก็จะเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ หากอัพลิงก์น้ำหอมแล้วก็เลือกให้ตรงสีกับตัวละครนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสีม่วงเนาะเอามาลิงก์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อัพลิงก์ก็เป็นตัวไหนก็ได้ที่ความเสียหายโจมตีปกติที่มันเยอะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแบบที่สองที่จะแนะนำเนี่ยมันจะเป็นตัวละครตัวไหน แบบที่ผมจะแนะนำเป็นแบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นอีกสายนึงก็จะเป็นสายไฮบริดอย่างที่บอกไปตอนแรก ก็จะเป็นไอเซนโซสึเกะในร่างนี้เลยเนาะ ร่างถุงยางที่แลกจากหอคอยนะครับ ก็ใส่ไปทั้งสามช่องเลย เพราะว่ามันเพิ่มโจมตีแล้วก็ เอส พี ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราเล่นสายไฮบริดสนุกมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ผมก็จะเลือกเป็นสายไฮบริดอย่างที่เลือกไอเทมไปตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพในการใช้งานสำหรับตัวละครตัวนี้ดีกว่าว่ามันจะค่อนข้างเป็นยังไงบ้าง ก็จะไปดูการใช้งานจริงๆของตัวละครนี้นะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวเราก็จะไปดูรูปแบบของ skill ตัวละครชิโยอินโยรุอิจิใน ดาวม่วงกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเวอร์ชันฮาโลวีนตัวนี้ เริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับชิโยอินโยรุอิจิจะเป็นการโจมตีแบบฟันไปด้านหน้าต้องบอกว่าอย่างรวดเร็ว ก็ก็นั่นแหละอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะเป็นการฟันสี่จังหวะ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ ซึ่งการฟันครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นความเสียหายหนึ่งฮิต ส่วนครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นความเสียหายสองฮิต ส่วนครั้งสุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งฮิตนะครับ combo หนึ่งจะอยู่ที่ห้าฮิต เป็นความเสียหายประเภทระยะใกล้นะครับ ก็ความเสียหายสเกลอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามฮิตแรก แล้วก็ฮิตที่สี่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น key หลักในการโจมตีหลักของชิโยอินโยรุอิจินะครับสำหรับการโจมตีปกติเลยเนาะ ถัดมา skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการพุ่งโจมตีศัตรูแนวตรงในด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี cooldown แปด วินาที เป็นความเสียหายระยะใกล้ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน เจ็ด วินาที จำนวนฮิตสูงสุด สาม ฮิตนะครับ skill หนึ่งเนี่ยใช้ในกรณีไหนกรณีที่เราจะพุ่งเข้าหาตัวมอนหรือจะเคลียร์มอนใน ตอนที่มันออยู่ไกลตัวเราก็ประมาณนี้ก็ได้เนาะ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่สองนะครับ เป็น skill ไฮไลท์สำหรับตัวชิโออินโยรุอิจิเลย ถือว่าใช้ได้สารพัดประโยชน์ รูปแบบ skill ก็จะเป็น vortex รอบๆตัวนะครับ เป็นรูปแบบติดตัวด้วยนะ ไม่ได้อยู่กับพื้น วิ่งไปตรงไหนก็จะตามตัวไปตรงนั้น ความเสียหายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังวิญญาณ เป็นความเสียหายระยะใกล้ cool time ยี่สิบสี่ วินาที มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน เจ็ด วินาที จำนวนฮิตสูงสุดที่จะสร้างได้เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า ฮิตนะครับสำหรับ skill vortex ต่อมา skill ที่สามนะครับ เป็น skill สร้างความเสียหายทั่วทางหน้าจอ บริเวณที่มองเห็นหน้าจอนะครับ ก็ในกรอบขอบตัวละครนี่แหละ ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความเสียหายระยะใกล้ cool time ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน เจ็ด วินาที จำนวนฮิตสูงสุด สี่ ฮิตนะครับ ก็ skill สามก็ถือว่าเป็น skill เคลียร์มอนระยะกว้างนะครับ อ่ะ อันนี้เอาไว้เคลียร์มอนก็ได้ไม่ผิดเหมือนกันเนาะ สุดท้ายก็จะเป็นท่าไม้ตายของชิโยอินโยรุอิจินะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่ดีอีกท่าหนึ่งเลยที่จะสามารถสกัดกั้นบอสไม่ให้ทำการโจมตีเราได้ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอบวกเลยหน้าจอไปอีก ความเสียหายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณ เป็นความเสียหายระยะใกล้นะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน สิบ วินาที จำนวนฮิตสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ ฮิตนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ skill ทุก skill ของชิโออินโยรุอิจินะครับ ถึงเวลาที่เราจะเอาตัวละครตัวนี้ไปใช้แบบจริงจังกันแล้วว่าตัวละครตัวนี้มันแพรวๆและเก่งอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใน dungeon น้ำหอมในสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ตรง killer ในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับสำหรับ dungeon น้ำหอมในรอบนี้ การเล่นตัวละครชิโออินโยรุอิจินะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ อันดับแรกก็โจมตีปกติไปเป็นหลักนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ลิงก์ที่มันทำให้โจมตีปกติได้ไม่แรงเท่าไหร่ ก็เราจะใช้การโจมตีปกติเป็นหลัก ส่วน skill หนึ่งกับ skill สามเนี่ยเอาไว้เคลียร์มอนเรื่อยๆนะครับระหว่างทาง แล้วก็ skill สองเราอาจจะเอาไว้ใช้เคลียร์มอนในจังหวะที่มอนมันมีเยอะๆ แล้วทีเนี้ยก้าวพริบตาของมันคือไกลมาก เราสามารถเข้าออกมอนได้ตลอดเวลา ทำให้ตัวเนี้ยเล่นง่ายมากอ่ะเนี่ย บวกกับ vortex ของเขาที่รอบตัวละ เพราะว่าเราเล่นเป็นสายไฮบริดด้วยมันทำให้เราสร้าง damage ได้ดีพอที่จะเคลียร์มอนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าสมมุติใครเล่นเป็นสายอ่า จะเรียกว่าอะไร เป็นสายที่เป็น damage pure ๆนะครับ อาจจะทำได้ไม่ดีขนาดนี้ เพราะว่า skill มันไม่ได้แรงมาก มันจะทำให้เคลียร์มอนยากนิดนึง เพราะฉะนั้นหากเล่นจริงๆผมแนะนำสายไฮบริดดีกว่า ตรงนี้มอนจะเกิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเคลียร์ตรงนี้ไปแล้ว ulti ไปได้เลย ก็จะเคลียร์มอนตรงนี้ได้เกือบหมดทั้งหน้าจอนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งถ้าจะเอาตัวนี้มาลงน้ำหอมนะครับ เพราะถ้าเราใส่แจปปี้เนี่ย ulti ไม่แรงเลยนะ เคลียร์มอนตรงนั้นไม่ได้เลย หรือมอนแบบกลุ่มเดียวก็ยังไม่ตายเลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือแป๊บๆก็จะหมดกองแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามนะครับ ถึงแม้ว่าเรา อ่ะ ชิบหายตายนะครับ ตะกี้ skill หนึ่งไม่ออก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ่ะ ไม่เป็นไร เรามีเกิดเยอะ ถือว่าพลาดไปนิดนึง ต้องบอกว่าบางทีการเล่นในโปรแกรม แอล ดี เอ่อ ไม่ใช่ แอล ดี เนาะ เป็น Steam นะครับ ไม่รู้ทำไมบางทีก็กด skill ไม่ได้ อ่ะ เรามาถึงห้องบอสแล้ว ใช้ ulti ไปได้เลย อ่ะ ใช้ ulti ไปได้เลย แล้วฟันไม่กี่ที เดี๋ยวบอสก็ตายแล้วน้ำหอมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเป็นสายแชปปี้อย่างที่บอก ulti จะไม่แรงเคลียร์มอนไม่ได้นะครับ skill อื่นๆเองก็จะไม่แรงด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นในการฟาร์มเนี่ยผมแนะนำการเล่นเป็นสายไฮบริดคือจะดีที่สุดแล้วสำหรับตัวละครประเภทนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าการเล่นชิโยอินโยรุจิในตัวละครดาวม่วงตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ ไม่ว่าจะเป็น skill สองที่เป็น vortex ติดรอบตัวนะครับ แล้วก็ ulti ที่มันรุนแรงอยู่ในระดับที่ดีเลย ถ้าหากเราไม่ใส่แจปปี้ที่ลดพลังวิญญาณให้เหลือศูนย์เนาะ ก็ทำให้การเล่นไฮบริดเนี่ยมันเหมาะมากๆในการฟาร์มอย่างรวดเร็ว เนื่องจากก้าวพริบตาเขามันไกลแล้วก็รวดเร็วด้วยบวกกับ skill ที่คล่องตัวอย่าง skill หนึ่งแล้วก็ skill สามที่เคลียร์มอนได้ดี แล้วก็ skill สองจะทำการขัดจังหวะมอนได้ดีนะครับ บวกกับท่าไม้ตายเขาที่จะทำความเสียหายให้มอนได้ดีด้วยมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ถ้าหากใครถามว่าอาจจะลองไปเล่นเป็นสายเวทล้วนได้ไหมสายเวทล้วนเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้เล่นเป็นไฮบริดดีกว่าสำหรับตัวละครที่เป็นสายโจมตีปกติเป็นดั้งเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการเล่นชิโยอินโยรุอิจินะครับก็หากใครมีก็ลองหยิบขึ้นมาปั้นเป็นดาวม่วงดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอามาเล่นเองอย่างน้อยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไปลิงก์ให้กับตัวละครสีม่วงได้ดีไม่ว่าจะเป็นกริมจอนิยายหรือโทคินาดะเองก็ตามนะครับเพราะว่าลิงก์ตัวละครเขาเพิ่ม โจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกทั้ง เอ ที เค ของเขาตั้งต้นที่เยอะที่สุดในเกมทำให้ตัวละครเหล่านั้นที่โดนไปลิงก์เนี่ย มันตีแรงมากๆนะครับในระดับที่ดีเลย ในคลิปถัดไปผมจะทำตัวละครดาวม่วงอีกตัวหนึ่งที่ผมมีใน ไอ ดี นะครับก็จะเป็นตัวละครที่เหลืออยู่แล้วก็ตอนนี้ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัพลิงก์น้ำหอมก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอชมกันไปติดตามชมในในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ Level Five ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน